นี่เป็นไม่มีกว่าครับผม
ผู้จัดการบ่อนุมัติ
ผู้จัดการว่าด้วย <laughs> ว่าแล้วเป็นด้วยกันทุกคนนึกว่าได้ซาลาเปาไม่ติดนะซาลาเปาก็แม่นด้วยมาครับวันนี้ก็มาบุกบ้าน SCsound ครับผมครับเพื่อนสนิทสมัยเรียนครับผมครับอันนี้ทำธุรกิจอะไรอยู่ครับผมครับ
จะดังดัง บ่มีเวียกครับ
มวยเวียกเอาเดี๋ยวโต๊ะซ่อมอยู่ไหนครับโต๊ะซ่อมอยู่ไหน
ทดสอบอยู่หลังบ้านหมดแล้ว
ไปเอาดูโต๊ะซ่อม SCsound ครับผมครับ ห้องซ่อมอยู่ไกลนิดเดียวในเฮีย ปาดหกเวลามีงูป่ะ วันนี้จะพาไปชมครับช่างซ่อมครับผมครับช่างซ่อมเนี่ยก็
ตั้งหกเจ็ด
เอออันนี้ห้องทำงาน SCsound ของเราครับ ผมไปดูนี่ก่อนครับอันนี้คือแสงสว่างอันนี้ยังเมื่อคืนไปเห็นฮุกกันบ่ครับเนี่ย
โอ้หอยไปซื้อ
<laughs> อันนี้ซ่อมอะไรบ้างครับเฮียไปครับผมครับ
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
สามล้อสามล้อ
สามล้อไฟดูดไปไหนครับผม
บ่เหลือ
บ่เหลือโอ้นี่ก็ร้านซ่อม SCsound อันนี้ในร้านซ่อมอะไรบ้างครับผมครับ
ซ่อมสุยางเครื่องใช้ไฟฟ้าได้หมดเลยครับ
ไฟฟ้าได้บท
ครับ
ทานสำได้ป่ะครับ
โอ้ทานได้ไปยังครับ
แล้วตอนแรกทำธุรกิจอะไรนะ ตอนแรกก็เป็นเจ้าของรถแห่เจ้าของเวทีเครื่องเสียงครับผมครับแล้วก็ ไปไปผ่านไปรถขนส่งทีนี้อีเซาขี่ข้าลงส่งกลับมาเวทีเสียงอีกนั่นบ่
แมนครับแมน
ไหนครับกลับมาเก่าแล้วครับมันไปได้ไปเลยครับเพราะว่าอิเล็กทรอนิกส์มันต้องวงเวียนอยู่นี่แล้วครับผมครับนี่เป็นไม่มีบ่ครับผม
ผู้จัดการบ่อนุมัติ
ผู้จัดการว่าด้วย <laughs> ว่าแล้วเป็นด้วยกันทุกคนนึกว่าได้ซาลาเปาไม่ติดนะซาลาเปาก็แม่นด้วยแล้วก็มีตู้เชื่อมอยู่บ้านเอามาซ่อมในตู้เชื่อมมัดสิบตู้ซ่อมได้บ่เฮียตู้เชื่อมเฮีย
ได้ได้
แล้วก็อุปกรณ์ซ่อมเป็นอย่างนี้ครับอุปกรณ์ซ่อมครับผม
ปักโหลดปักโหลด
ปลั๊กโหลดอันนี้แหละน้ำน้ำยานะครับเนี่ย
มันอยากเคลือบปิ้นด้วย
น้ำยาเคลือบปิ้นอันนี้มันได้ใส่อย่างซ่อมนะครับแล้วขีดล่างกระจกนะ
โอ้ ติดฟิล์มติดฟิล์มทีวี
ติดฟิล์มทีวีอีกทีวีมีฟิล์มพร้อมดิ
โอ้มันต้องมีฟิล์มด้วย
โอ้ทีวีมีฟิล์มด้วย
ทีวี แอล ซี ดีต้องมีฟิล์ม
แล้วก็อังเทิงนี้อย่างไรครับฮะ
การช็อตการช็อต
การช็อต ใส่ไว้อย่างไรคือว่าพยานไฟช็อตครับผม
โอ้ช็อตให้มันได้ตัดเพราะได้มีคนเห็น
มันตัดแท้บ่ได้ตัดจะได้ลองมึงเนาะ
แท้แท้แท้
ได้ได้ลองดู
โอ้ยมากล้ารอแล้วเนาะ
<laughs> มันเคยตัดแท้บ่ครับผมไฟนะครับ
ตัด
ตัดไหนตัดจะได้ตัดที่เบิ้งดู
เฮ้ยบ่ได้ร้องดอก
เอาลองอีกหน่อยเนี้ยสายไฟจี้กันใช่ไหม
จี้บ่ล่ะ บ่จี้แล้ว
<laughs> การทดสอบที่อันตรายมากอันนี้อย่างครับผมครับ
แม่ขยายแม่ขยาย
เอาตาบดียังไงก็ได้ใช้แว่นขยายครับผม
อุปกรณ์มันตัวน้อยเนาะ
แว่นขยายครับพี่น้องมีเขาแว่นขยายครับอันนี้ไว้อย่างครับเนี่ยครับนี่อาไว้อย่างครับ
ดัมมี่โหลดดัมมี่โหลด
โอ้
ทดสอบวัด
ทดสอบวัด power
เนี่ย
โอ้มีครบทุกอย่างเลยอันนี้อย่างครับเนี่ยครับเนี่ย
ลองทุน
ลองทุนซ่อมสมานผมดีเลยเนี่ย
อ้าวก็ซ่อมดี
โอ้หอแห้งอย่างครับเนี่ย
แหงลมร้อนเลย
หอแห้งล้มร้อนมันมันเป่าเนี่ยก็เดี๋ยวลองดูเนาะไม่เคยพอออกเจ้าอันนี้ดูดหรือเป่าเนี่ย
เป่าเป่า
อันนี้เป่าเราจะได้ดูดปะนี่
บ่มีดูด
เอาเป่าตะกั่วออกไปเลยดิ ไปว่ารับซ่อมโทรศัพท์พร้อมดีนะครับ
บ่ซ่อมมันตัวน้อยโพด
ดี โอ้ตัวไหนโพด
พัง
จะซ่อมแล้วมันพัง
ซื้อคนมาไหว
แล้วอันนี้อุปกรณ์อะไรครับเนี่ยครับนี่อุปกรณ์อะไรครับอันเนี้ย
สโคปสโคป
scope โอ้โหมี scope ด้วยครับ scope mini เออซ่อมทุกอย่างจริงๆครับนี่ก็เป็นร้าน SCsound ครับใครที่อยากซ่อมก็ มาซ่อมได้ครับบ้านที่บ้านนะเฮียเนาะ
มันว่ามันว่า
มาได้ว่าก็ถือว่าเป็นเพื่อนรุ่นเรียนครับเรียนด้วยกันครับตั้งแต่สมัยอิเล็กทรอนิกส์ครับพอเรียนจบปุ๊บแยกย้ายเนาะอันนี้ก็ไปเวทีเครื่องเสียงผมไปเรียนต่อ แล้วก็ขายเวทีเครื่องเสียงออกแล้วก็ไปขับรถส่งอะไรนะ
ส่งไกลส่งไกล
ส่งไกลวิ่งจากอะไรนะไปไหนนะ
ลพบุรีไปสกล
ลพบุรีสกลวิ่งทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
ลพบุรีสกลครับคิดดูครับวิ่งทุกวันคิดดูว่าไกลขนาดไหนที่เริ่มเริ่มเบื่อแล้วใช่ไหมครับเบื่อแล้วก็กลับก็กลับมาทำงานเวทีต่ออีก
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
แล้วจะทำอะไรกันแน่คิดออกอย่างเวทีแบบไหนอีก
รอก่อน
รอก่อนรอเมียอนุมัติ
รอไม่สารอไม่สาไม่ได้ลงมา
รอเมียอนุมัติอืมเอานี่แหละครับใครที่มีเมียก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ครับผมต้องรอเมียอนุมัติให้ได้ครับผมถ้าเมียอนุมัติเนี่ยโครงการทุกสิ่งอย่างล้มเลิกกันหมดล้มเลิกโครงการทั้งเลิกกันบ่เห็นไหมครับนี่แหละครับผมครับเป็นไปได้ห้ามมีเมียครับผมนี่คือเป็นไปได้เลยครับผมครับเฮ้ยเห็นโอ้เห็นอันหนึ่งครับอันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้วิ่งได้ไหมครับเนี่ย
แมนแมนแมน อย่างหัวอย่างหัว
อันนี้อย่างครับเนี่ยครับเนี่ย
สายชาร์จดิ
<laughs> รถช่างดูดตายเองเนี่ยนะครับผมครับแล้วแบตเตอรี่อยู่ไหนครับเนี่ยครับแบตเตอรี่อยู่ไหนครับ โอ้แบตเตอรี่ได้นะครับขับมาไหนมาไหนครับขับได้ไหมครับลองมานี่โอ้ยตาย สวิตช์เปิดเดสวิตช์เปิดเด ได้ล่ะ <laughs> เออขอท่าขอท่าขอท่ามือมิก็ไม่ได้เมียไม่ให้ไปเอาเพชรไปที่เสียงถ้ามักห่างเคียงเมียให้ไปเดี๋ยวเราไปเนี่ย
ไปไป
ลองดู
ไปแล้วว่าได้กลับบ้าน
ฮะ
เราได้เข้าบ้านเนาะ
โอ้ไปข้างคืนไม่ได้
อืม
ข้างคืนไม่ได้เอาทางงานต่อกันสองข้าเป็นไหนครับ
กลับบ้านก่อน
กลับบ้านก่อน <laughs> เอาก็ไปเมียออกกับพ่อมันไปด้วยกันแล้ว
บอบอบอ
<laughs> โอเคครับผม